ครับวันนี้จะมานำเสนอตู้อาหารปลาหยอดเหรียญนะครับนี่ครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ตู้อาหารปลาหยอดเหรียญนี่ครับ เหรียญ10นะครับนี่เป็นช่องรับอาหารปลาครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมทดสอบการทำงานนะครับ หยอดปุ๊บใช่ไหมครับ นะครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจ
จะมีเสียงนะครับ
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
นะครับ อาหารที่ได้นะครับก็จะออกมานะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับให้ออกมากออกน้อยได้นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ครับ นี่ที่ปรับเสียงครับ มีที่ปรับเสียงให้ครับ นะครับ
ที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้
นะครับ
ขอให้สุขกายสบายใจ
มีที่ปรับเสียงให้ครับ
คิด
เดี๋ยวผมลองปรับเสียงให้ครับนี่
หนา อายุมั่นขวัญยืน
ครับ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
นะครับ ผมจะอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับหยอดเงินตรงนี้ครับ อาหารก็จะไหลเข้ามาครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจ
นี่ครับ อาหารก็จะออกมาครับ
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
ครับ สนใจก็ทัก inbox มาครับ นะครับตู้ ในกระดานบนครับใส่หัวอาหารได้ประมาณสอบถึง2กระสอบครับ มีที่ล็อกครับล็อกกุญแจครับ ไม่ให้งัดมางัด เอาเงินออกครับนะครับ นี่ก็ใส่กุญแจได้ครับ